สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มถูกใจเพิ่มหัวใจใน IG กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า km-social นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เว็บไซต์ก็จะอยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ เว็บไซต์ km-social เว็บปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามราคาถูกที่สุดประเทศไทยคุณภาพดีที่สุด กดเข้าไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ KMM Social ก็อยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ ก็จะเป็นมีเพิ่มไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้เป็นเว็บไซต์ที่ใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ และมีแอดมินคอยดูแลด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมติ๊กตรงนี้กันด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว เคยเข้าใช้งานกันไว้แล้ว สามารถเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KM Social แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นคำสั่งซื้อใหม่นะคะ คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้จะมีหมวดหมู่ หมวดหมู่ตรงนี้มีหลายแพลตฟอร์มให้เลือกค่ะ และหลากหลายบริการด้วยนะคะ และเลือกใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้นะคะจะเลือกเป็นบริการของ IG นะคะ เป็นเพิ่มถูกใจเพิ่มหัวใจของ IG นะคะ ตัวรับประกันตรงนี้ละกันนะคะประมาณ 30 วัน บริการมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกเช่นกันนะคะ ขอเลือกเป็นอันแรกนี้ละกันนะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้เลยนะคะ เป็นรายละเอียดของเพื่อนๆเองนะคะ ออเดอร์ของเพื่อนเลยค่ะ ลิงก์ตัวนี้นะคะจะคัดลอกมาเลยนะคะ จากผู้ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ ยอดขายอยู่ที่ 13 นะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะทุกครั้งนะคะ ยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะนำมาวางได้เลยนะคะจำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 นะคะ ใส่ไป 100 นะคะ ในราคาไม่ถึง 6 บาทนะคะ ตัวนี้ถูกมากๆเลยด้วย กดส่งได้นะคะ ระบบก็ได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตั๋วกันได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ 3 ช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet คริปโตนะคะ สามารถจ่ายเงินกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มเลยค่ะ จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ และสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ แนะนำเพื่อนนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% เลยนะคะ ติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นสามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะส่งตัวกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็กลับไปดูที่ยอดหัวใจยอดถูกใจ IG กันดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้ยืดขึ้นกันหรือยังนะคะ ลองเข้าไปดูกันนะคะ ลองดีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะยอดหัวใจยอดไลค์ยอดถูกใจก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์ค่ะสร้างตัวตนการเพิ่มความปังของช่องเว็บไซต์เป็นตัวช่องเองดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมขอบคุณนะคะ